อ้าวสวัสดีครับผมช่างถาครับวันนี้ จังหวัดกรุงเทพครับอยู่บางนาครับเขตประเวศรามคำแหง2ที่เดมานี่คือเดินทางเนาะครับขนของมาคือเป็นหมู่บ้านอัญญาวาสันครับอยู่บางนา ราม2บางนา ครับเดินทางมาถึงเมื่อคืนนี่ครับ จากอุบลครับนี่เมื่อนี้สิมาประกอบราวตากผ้าครับเนื่องจากร้านไส้เป็นวิศวกรครับ เพิ่นไปเบิ่งที่ตากผ้าแล้วบ่ถือใจครับได้สั่งผมเฮ็ด เอาว่าให้เน้นแข็งแรงบ่เป็นสนิม ผมเลยเฮ็ดจัดให้ครับผมเฮ็ดถอดประกอบได้ครับ ใส่หัวคิดอยู่หลายมืออยู่นะครับเธอสิเฮ็ดได้นี่เพราะว่าเข้าของซื้อบ้านนี่เอามาหลายอย่างครับผมอ้าวครับผมบ้านนี่ช่างถาสิประกอบ ราวตากผ้าครับแข็งแรงไร้สนิมครับบัด ถ้าเบิ่งเด้อมาเฮ็ดให้ร้านไส้ครับผม จากอุบลมาถึงบางนาครับผม อ้าวครับผมหลังจากเอาอุปกรณ์ออกมาแล้วครับจะประกอบด้วยครับบาดนี้แต่เบิ่งสิเป็นในราวตากผ้าช่างถาครับ ใส่ทนใส่น่านครับ บ่เป็นสนิม ทนทานแข็งแรงครับ
ต้องถอดทั้งใส่ก่อน
ทั้งฟอทั้งหน้าครับกำลังซอยประกอบครับผมให้พอมีคนซอยครับผมราวตากผ้าถอดได้ประกอบได้ครับ ผมสิยิงแต่ปูสันไทยนะครับราวตากผ้านี่แล้วก็แข็งแรงบ่เป็นสนิมครับเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดถอดได้ประกอบได้ เฮ็ดล้อใส่เบรกทุกล้อเพื่อบ่ถลายครับล้อมีเบรกครับ เราเป็นเบรกล้อซุปเปอร์ลีน ประกอบเข้า ทุกล้อแล้วบาด ต่อไปก็สิใส่เหล็ก กันโยกครับตัวนี้นี่คือตัวแข็งแรงจริงครับ เหล็กกันโยกใส่งบอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยบ่ถึง 2,000 บาทครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี่เหล็กกัลวาไนซ์เหล็กกัลวาไนซ์จัดเต็มให้หมดครับนี่เสานี่เป็นเหล็กนิ้วครึ่งครับกัลวาไนซ์ ข้านนี่ เป็นเหล็กนิ้ว2บาทนี้ตกหอยเหล้านี่ ใส่ให้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับสี่หุ่นเจาะบ่ได้เชื่อมครับเน้นว่าเพิ่นว่าบ่ให้มีสนิมนะครับบ่เชื่อม เน้นให้เชื่อมหน่อยที่สุดแต่ว่าใส่เวลาเจาะอยู่นี่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ นี่เจาะเหล็กนี่สอดเขาหูนี่ครับ นี่ครับบ่มีจุดเชื่อมครับเหล็กเมื่อบ่มีการเชื่อมเนี่ยบ่เกิดสนิมเสร็จสิ้นครับสำหรับ ตัวนี้ราวตากผ้าครับตามที่เฮ็ดมา บ่เคยเฮ็ดหรอกครับ นี่เทื่อแรกครับเบื้องครับสมมุติเขียนไปเนาะ ครับบ่มีพังครับตัวนี้ ล้อก็ล้อมีเบรกครับทุกล้อผมใส่มาให้ อ้าวเดี๋ยวสิเอาผ้ามาตากนะครับบัดใส่งานได้จริงบ่ครับผมใส่งานจริงมาครับบัดนี้สิตากผ้าบัดหลังจากซัก นี่นะครับ ร้านไส้ครับน้องติง ตอนนี้ผู้สาวก็บ่มีเมียก็บ่มี จักอยู่จักได้มาฮอดปานนี่30 กว่าปีแล้วว่าซั่นบ่ทันมีเมีย ผู้สาวก็บ่มี นะฮะใส่ ใส่งานได้จริงบ่ครับของผมนี่ ผมรับประกันแล้วครับ เอารับประกันว่า50 ปีเอา รับประกันว่าบ่ผุบ่ขึ้นสนิมครับ
มีปัญหาภายใน 50 ปียินดีประกันให้1
เออ
ปี
เอาใส่เบิ้งครับนี่ตากผ้าจริงเอาเมียบ่มีก็ตากไปเฮา โอ้ใส่งานได้จริงนะฮะ ตอนเฮ็ดนี่บ่ได้ตากได้ครับเฮ็ดประกอบแล้วก็ฟ้าวมาเลยครับ โอ้เฮ็ดงานให้วิศวกรครับแข็งแรงไม่เป็นสนิมบ่ซั่นเพิ่นเน้น เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็ได้ดอกเมียบ่โดดดอกซื้อบ้าน3 ล้านบ่มีราวตากผ้าให้ครับ มานอนนี่ก็แนมเห็นสุวรรณภูมิครับ10 กว่ากิโลว่าซั่นข้างล่างนี่หาห้าวข้างเทิงก็หาเนาะ เมื่อดำเนินมาจุดนี้แล้ว ก็ต้องสู้กันไป สู้ต่อไปอาศัยสวนเฮาซักผ้าตากผ้าเอง รีดผ้าเอง
ได้เพิ่ม
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามส้มช่างถานะครับ มื้อนี้